สวัสดีครับ พบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตยอดผู้เข้าชมเพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง หลังจากปล่อยเพลงออกไปแล้วเพียงแค่ 51 นาทีเท่านั้นยอดผู้เข้าชมแบบถล่มทลาย และคาดว่าน่าจะขึ้นป้ายติดอันดับหนึ่งมาแรงได้อย่างสบาย และน่าจะแซงต้นฉบับที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ผ่านไปแล้ว 11 วัน มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 2,290,192 ครั้ง และณตอนนี้เพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชั่นน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง เวลา 9:45 น.มีผู้เข้าชมทั้งหมด 128,039 ครั้ง และนี่เป็นการอัปเดตล่าสุดหลังจากการปล่อยเพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ถ้าติดมาแรงและทะลุล้านผู้เข้าชมเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตยอดผู้เข้าชมเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ